เดี๋ยวท่านผู้ผา คุณ
แป๋วค่ะ
คุณแถวแล้ว
จุค่ะ
ก็พาเพื่อนมาเนาะอย่างเงี้ยเพราะว่าสองคนนี้เรียบร้อยอยู่แล้วเข้าใจธรรมะไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ผานี่น่าจะจำได้นะฮะ ท่านได้สึกออกไปแล้วเพราะว่าใช้ชีวิตแบบสบายๆจะได้ไม่ต้องกดดันอะไรเพราะว่าเราเข้าใจธรรมะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณ
กันติมาจุค่ะ
กันติมาจบแล้วเนาะเข้าใจแล้ว
เข้าใจค่ะ
เพราะว่ามาหาอาจารย์ก็ คือฟังลงใจมาแล้วตื่นมาแล้ว ก็มาเติมหน่อยนึงก็มาเติมให้เข้าใจแจ้งอีกเรื่องของธรรมชาติรอบตัวเรานะแต่ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ อืม
มีการค้นหาแสวงหาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็เข้าใจหมดแล้วทั้งสามท่านก็เดี๋ยวทำ TikTok ไปหน่อยนึงเพื่อให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ สายธรรมเห็นว่า มีอะไรก็โทรสอบถามได้ว่ามันก็เข้าใจจริงแหละธรรมะไม่ได้บอกตัวเองเราไม่ได้คิดไปเอง รู้แจ้งเห็นจริงในคำสอนพุทธเจ้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่ารู้ซื่อๆเห็นซื่อๆได้ยินซื่อๆสักแต่ว่าเราเข้าใจหมดนะไม่เที่ยงเห็นการไม่เที่ยงเห็นเกิดดับเห็นสุญญตาเห็นความไม่มีอะไรนะฮะว่ามันมีขึ้นมาได้ยังไงอันนี้
ค่ะ
เข้าใจแบบทางความรู้สึกเลยปรมัตถ์ใช่ไหมฮะแล้วก็เข้าใจสมมุตินะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็แค่นี้แหละธรรมะพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็โอเคก็ ขอบคุณทุกท่านนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
ที่มา
คุณอาจารย์
ได้มาทำ
ค่ะ
TikTok กับผมหน่อยนึง
ค่ะค่ะ
โอเคก็
ขอบคุณอาจารย์
ค่ะสาธุค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มีโอกาสก็เจอกันที่สกล
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นก็ผมลงกรุงเทพเพราะว่าผมจะไปจัดอบรมสัมมาทิฏฐิเอาคำสอนของพระเจ้าเอาเรื่องมรรคมาลื้อมาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มรรคองค์แปดตัวเดียวเดี๋ยวผมจะขยายให้มันเต็มหมดเลยว่า ในมรรคมีองค์แปดเนี่ยมันมีทั้งสติปัฏฐานสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คืออริยสัจสี่ อินทรีย์ห้าพละห้าสัมโพชฌงค์ อิทธิบาทสี่สังโยชน์ สังโยชน์10อะไรมีครบหมดเลย
ค่ะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กายกรรม มโนกรรมวจีกรรม มโนกรรมวจีกรรมกายกรรม
ค่ะ
นรกสวรรค์ บุญบาปอะไรจะอยู่ในนั้นหมดเลยแต่มันจะอยู่ที่เราหมดเลยการเกิดดับของจิตอาสวะกิเลสอะไรอยู่ในนั้นหมด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครมีโอกาสนะฮะก็ลงทะเบียนกับคุณบัวได้นะฮะเดี๋ยวผมจะแจ้งวันประมาณต้นเดือนหน้าเดี๋ยวผมบอกวันอีกทีนึงจะได้เตรียมตัวถูก
ค่ะ
โอเค
ค่ะค่ะค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
อันก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สาธุครับ ขอบคุณคนที่ถ่ายคลิปให้ครับ
ค่ะขอบ